สลามกุ้มชาวซารานองฮาลองชิลก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะต้องบอกว่าวันนี้มีความพิเศษมีความดิบมีความที่จะต้องเรียนรู้วิถีชีวิตเกี่ยวกับการเป็นอยู่ความเป็นอยู่ของอะไรนั้นน่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน แค่นี้ก่อนนะ
มึงขึ้นไปทำไม
ผมได้ดูเพจเด็กปอเนาะอยู่กลุ่มหนึ่งนะเป็นปอเนาะกลางกรุงเขาบอกว่าน่าสนใจมากแล้วก็โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่บ่มเพาะบุคลากรทางการศึกษาเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยเป็นร้อยๆคนแล้วนะแล้วก็เปิดมาเป็นร้อยๆปีทีเนี้ยผมอยากจะดูว่าวิถีชีวิตของเด็กปอเนาะเนี่ยที่อยู่ในกลางกรุงของทุ่งหลอแหลเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงและที่นี่ก็คือมะซอฮะตุดดีน หลอแหลครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไซกุ้ม
สลามครับบัง
โอ้ นี่บังบารอกใช่ไหมที่บังดิวไว้
ครับผม ครับ
แล้วก็บังรอชีดี
ใส่เสื้อก่อนนะบัง
บังรอชีดีใส่เสื้อก่อน นี่คือประธานนักเรียนของมะซอฮะตุดดีนต้องบอกว่าตื่นมาก็ทำงานทำงานทำงานนะเพื่อมะซอนี่คือบังบารอกเป็นประธานนักเรียนอยู่ที่
ครับผม โรงเรียนมัสซอฮะตุดดีนครับ
ครับแล้วก็
ผมรอชิดีมุซอก็เป็นศิษย์เก่าแล้ว
เป็นศิษย์เก่าแล้วก็ยังคอยวนเวียนอยู่ในมะซอทีนี้บังอ่ะจะมาดูว่าเด็กมะซอเนี่ยเขาอยู่กันยังไงแล้วก็ใช้ชีวิตยังไงเพราะว่าปะเนาะเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในกลางกรุงในที่ดินที่มันหลักร้อยล้านอย่างนี้นะ
ใช่ครับ ใช่หายากนะ
ต้องบอกว่าหายากมาก
ครับผม
พอเราบังจะไปเยี่ยมปะเนาะทั้งทีเนี่ยบังต้องไปนู่นนอกเมืองแถวใต้แถวอะไรพวกนั้นนู่นวันนี้รบกวนรอชิดีกับบังบาร็อกหน่อยนะโอเคเดี๋ยวบาร็อกพาชมห้องพักก่อนแล้วกันนะ
ครับผม ได้เลยครับ
ว่าเขาอยู่กันยังไงห้องละกี่คนอ่ะนี่โอ้โหมาเร็วๆเลยใครอ่ะ
ครับผม อันนี้เป็นเด็กนักเรียนเพิ่งเข้ามาการศึกษาปีที่แล้ว
เหรอ แล้วก็นี่เขาทำกินกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับผม เด็กใหม่ ก็คือกินกันแบบสไตล์เรียบๆง่ายๆมีอะไรก็กิน
มีอะไรก็กินไง
ครับผม
เราไปดูกันหน่อยดีกว่าเขากินอะไรนะ
ครับ
ใส่กุ้ง ขึ้นมาเลยบาร็อกแหม นี่คือเด็กในเครือของบาร็อกกับรอชิดีนะ
ครับผม
ก็คือทำกินอ่ะนะหิวไม่มีอะไรกิน
นี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จชิวๆก็อย่างนี้แหละหล่อๆอย่างนี้แหละเด็กบาเนาะ เดี๋ยวไปดูห้องไหมห้องดูได้ไหม
ได้ครับบัง
ห้องนึงเนี่ยอยู่กันกี่คนบาร็อก
เต็มที่ประมาณ6 7 8 คนครับ
7-8 คนต่อพื้นที่6ตารางเมตร
ครับ ครับผมถึงเวลานอนหลับก็คือจบ
เขานอนอะไรกันกี่โมงอ่ะ
นอนจะมีหลังเรียนประมาณ4 ทุ่มแล้วก็จะมีมุตละอ้อกันรุ่นพี่เต็มที่ประมาณเที่ยงคืนก็จะมีทำการนอนปิดไฟทั้งหมด
กินไปเรื่อยๆไม่เป็นไรอ๋อปิดไฟทั้งหมดก็คือจบแล้ว
จบแล้วคือเที่ยง
ถ้าหลังจากนี้ถ้าหลังจากเที่ยงคืนนี่โดนละ
ครับผม
อ๋อแล้วใครเป็นคนขวดอะบาร็อกเหรอ
ก็คือ มีพวกรุ่นพี่อีกคนนึงครับ
อ๋อ
ครับผมจะมีฝ่ายแต่ละฝ่ายคุมเรื่องการนอนการกินเป็นเวลา
เราไปดูข้างในหน่อยก็ได้นะขออนุญาตนะเรียวๆนี่
ครับผม ครับ
แต่จะดูทุกห้องไม่ได้นะเร็วมากเลยผมเข้าไปดูห้องนึงแล้วผมเข้าไปแล้วเฮ้ยไม่ได้ว่ะต้องหาห้องตัวอย่าง
ครับผม
อ่ะบาร็อกนี่คือห้องตัวอย่าง
ครับผม
ที่จะพาบางไปนะเราชีดี
ครับผมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าเขาอยู่กันทำอะไรกันวันหยุด
โอเคได้
ครับผม
โอ้โหห้องนี้ต้องบอกว่า ค่อนข้างเป็นห้องหน่อยนะดูแล้วอาจจะเป็นอาจารย์ในอนาคตได้นะห้องเนี้ยนะตะกี้ออกแนวคนขายไก่นะ
เรียบร้อย อินชาอัลลอฮ์
หนังสืออยู่
นี่ที่ใส่หูฟังนี่ฟังเพลงอยู่
เอาฟังเพลงไง <laughs> ไม่ใช่นี่
ฟั งครูสอนหนังสือ
เอาใกล้ๆด้วย ฟังครูเขาสอนหนังสือแล้วก็คือการทบทวนการเอามารีทำให้จำเรื่อยๆจำท่องหลายๆครั้งอะนะ
ครับผม ใช่ เพราะว่าบางทีเราตอนเรียนเราไม่ทัน
เขาบอกจำไม่หมดจดดีกว่าครับ
มา จำไม่หมดจดดีกว่าไงแล้วถ้าจดไม่หมดล่ะ
ครับผม
เลิก
เลิก
เลิก <laughs> เดี๋ยวน้องชื่ออะไรนะเนี่ยซอยกุ้มครับ
สลามครับ
ชื่ออะไรครับเรา
ฮันีฟครับ
เรียนอยู่ปีอะไรนะ
ปี 4ครับ
ปี 4ก็อีก2 ปีก็จะไปนอกแล้ว
ชัดละ
โอเคชาลอนี่ฮันิฟได้ไปแน่ชาลอนะแล้วเราชื่ออะไรครับ
ซากิริน
ซากิรินมองกล้องได้นะนี่วิวดีซากิรินกับฮานิฟ อยู่ในห้องนี่ตำรับตำราเขาเนี่ยโหครบ
จะอยู่กันประมาณ 6-7 คน
ตั้งแต่ 6 ถึง 7 คน
6-7 คนเพราะว่าเนื่องจากปะเนาะไม่พอเพราะเปิดเทอมเนี่ยคนจะมาสมัครเยอะมาก
ครับ โอ้แล้วตอนนี้ปะเนาะเนี่ยที่มีนักเรียนอยู่ที่ปะเนาะเนี่ยประมาณสักกี่คนได้
400-500 ได้ครับ
400 ได้ครับ
400 คน
ครับเพราะว่าเราจะต้องทำการตั้งปะเนาะใหม่ด้วย
ครับผม
อ๋อ
แบบคือออกรูปแบบไปแล้วตอนนี้คือว่าพูดง่ายๆคือรอทุนคุณทรัพย์มาครับ
อ๋อ อ๋
ครับผม
ก็โรงเรียนเราก็เปิดรับบริจาค
อ
ใช่ครับ
อยู่ในการซื้อที่ดินบกับ
แล้วบริจาคอยู่ โอเค
อันนี้ห้องนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยป่ะ
เออเออ
นี่เวลาเรียนเยอะก็จะมานั่งดูสัตว์กันครับ
เออ
เลี้ยงหนู
มาซ้อเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย
3 ชั้นบางชั้นสุดท้ายเป็นหลังคา
แม่งมุกหน้าตายด้วย
หมายถึงชั้นเรียน
หมายถึงชั้นเรียนหมายถึงชั้นเรียนเนี่ย
ครับผม
ก็มีทั้งหมด
7 ชั้น
7 ชั้นครับ
7 ชั้นนักเรียนที่เนี่ยส่วนมากจะจบมอะไรกันมาเนี่ย
ครับ เมื่อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นม.3 กับม .6
ม .3 กับม.6 พอมา ม .3 ปุ๊บ
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดเนี่ยจบป.6 ก็มากันแล้วบาง
เหรอสมมติบังจบม.3 ปุ๊บเนี่ยบังจะเข้ามาเรียนเนี่ยบังจะอยู่ชั้นอะไร
ถ้ามาสอบเทียบได้
เข้ามาสอบ
ต้องเข้ามา
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาก็คือจะเริ่มชั้นหนึ่งเลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนพอเข้าม.3 มาปุ๊บมาสอบเหรอ
ถ้าเรามาจากโรงเรียนแบบเช่นรอบิตี้มิบบาแล้วเขาจะเทียบ
บอ
โรงเรียนควบคู่มาอยู่แล้วเขาก็จะเทียบให้
กัน
อ๋อก็เทียบให้ว่าไปอยู่ชั้น2ชั้น 3
ครับ ใช่
ครับผม
เอาอ๋อโอเค
ถ้ามาจากวัดก็จะอยู่ชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวถ้ามาจากโรงเรียนวัดอยู่ชั้นอะไรนะ
อยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
อยู่ชั้นเตรียมด้วยดิ มันตลกอ่ะ อาจารย์ไซกุ้มครับนี่อาจารย์นี่
ไปกินบุญครับ
ไซกุ้มครับนี่อาจารย์ชื่ออะไรเอ่ย
ซอเล
อาจารย์ซอแลนะครับสอนอยู่ชั้นอะไรครับ
มุตวัสซิต
มูแต่ว่า
2/4
อาจารย์ซอแลก็ถือว่าเป็นหัวกะทิของที่นี่เหมือนกันนะแล้วก็อัสสลามอะลัยกุมครับอาจารย์อะไรครับ
รอมฎอนครับ
อาจารย์รอมฎอนอาจารย์รอมฎอนสอนอยู่ชั้นไหนเอ่ย
ซานาวี2นะ
ซานาวี2นะโอเคก็หัวกะทิเหมือนกันนะทั้งสองคนนี่ก็เป็นคนบ่มเพาะบารอก กับรอชิดีมานะบารอกกับรอชิดีนี่หน้าแก่กว่าอาจารย์อีกนะ <laughs> ขอบคุณอาจารย์มากครับเดี๋ยวเราพาทัวร์กันต่อก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเรียนที่นี่มีบางบารอกกับบางรอชิดีเนี่ย
ใช่มีรถรับส่งพาไป
คอยกวดขวัญเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ยรับรองได้ว่าตื่นซุโบฮ์ทุกคนใช่ไหมบารอกบารอกมาซุโบฮ์ยัง
ใช่ครับผม ละหมาดแล้วครับตรงเวลาครับ
ละหมาดแล้วนะ กี่โมงจ๊ะ
ละหมาดตุโบเข้ามาตี 4แล้วก็ละหมาดสักตี 4:50 ตี
อัลฮัมดุลิลละห์
4
เมื่อกี้มาถึงยังเห็นอ่านละหมาดอยู่เลยไม่ได้ห้ามพูดนะถ้ามาพูดอะไรที่เป็นความผิดเกี่ยวกับศาสนาที่นี่นะบาบอเขาฟาดแบบญะมาอะห์นะผมดูในเพจมาซ้อนี่บอกว่าเฮ้ยสมมติบาล็อกไม่ละหมาดเนี่ยแล้วรอชิดีไม่เตือนเพื่อนเนี่ยต้องรับผิดชอบร่วมกันว่าไม่ปลุกเพื่อนนี่คือวิถีชีวิตของเด็กปอเนาะนะที่แบบว่า
เราอยู่เป็นแบบพี่น้องกันครับ
เป็นพี่น้องกัน
ครับ
แล้วก็เรื่องทำกินแล้วทำกินกันยังไงอ่ะ
ก็คือเช้าก็จะมีภรรยาบอบอมาขายของที่โรงเรียนอันนี้เป็นโรงอาหารครับ
อ๋อ
แต่ว่าใครอยากจะรวมตัวกันทำอาหารก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่ถนัด
อ๋อโอเค
แล้วก็จะมีผู้ใจบุญเนี่ยมาบริจาคข้าวเป็นส่วนกองกลางไว้
อ๋อ อ๋อ
เอาไว้แจกก็คือหุงข้าวข้าวเรามีให้
ก็คือรับตลอดใครเอาข้าวมาให้คือรับ
อ๋อ
ใคร
ตลอด
รับตลอด
ที่จะ
ครับผม
ดูแล้วรับตลอดนะดูจากหุ่นบาร็อกเนี่ย <laughs> บาร็อกตีทำไมเนี่ย
เรียกขึ้นเรียนขึ้นละหมาด
โรงเรียนเราไม่มีออด
อ๋อไม่มีออดใช่ป่ะ
ครับเราจะใช้การตีกลอง
อ๋อแล้วไม่อ่ะอาจารย์ไม่มีเหรอ
มี
อ๋อมี
หมายถึงว่าแต่ก่อนหรือตอนนี้ใช้เหรอ
ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่
ใช่ครับดังทั่วเลยบาง
อ๋อ
ดังยังนู่นเลยบาง
เหรอ
ครับผมมันเป็นที่แบบพูดไม่ออกมันไม่มีแบบ
เป็นกองประกัด
กองบรากาศแต่บางมันดังรอบเลย
จริงเหรอ เหรอ
ครับผม
เฮ้ยหน้าขึงขังมากเลยนะ <laughs> มันมีสัญญาณยังไงอ่ะตีกี่ครั้งหมายถึงอะไรตีอะไรหมายถึงอะไร
ก็คือแบบ 6:15นี่เราต้องเตรียมตีเพื่อให้เด็กเตรียมขึ้นมาเรียน
อ๋อตีก็ตีแล้วแต่อารมณ์ไม่ได้ตี
จะตี
เปล่า
3
สอง
ครับ
ครั้ง
จังหวะเดี๋ยวให้ไปล็อกตีให้ดูอีกรอบหนึ่ง
บาเหรอ เรียกเด็กไปเรียนนะ
คือ เนี่ยคือรู้ว่า6 โมงเราต้องเตรียมตัวแล้ว ว่าจะมีการเรียนการสอนเกิดขึ้น
โอเคแล้วก็ต่อเนื่องจากนั้นมีอีกไหมมีอีก
แล้วก็ 3 โมง
3 โมงสัญญาณเป็นแบบไหน
ก็เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเป็น
อ๋ อคือเวลา
ตีเป็นเวลาเพื่อเป็นสัญญาณว่า
ครับ
แล้วบาล็อกจะตี 4 ครั้ง5
จะขึ้นเรียน
ครั้งก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับอยู่ที่เรา
ก็ อยู่ที่เราอยู่ที่อารมณ์บาล็อกด้วย
ครับ ใช่ครับบางทีตีหน่อยเดียวก็พอแล้วได้ยิน
บาง คนก็ตีแบบรายการทศกัณฐ์ก็มี
เนี่ย อ๋อตีแบบรัวๆตีเคยไหม
ใช่ครับอย่างนี้เลย
ลองดูดิอ่ะ ต้องบอกว่าปอเนาะของมาซอเนี่ยนอกจากจะอยู่ที่ตัวของเด็กด้วยนะที่มีสีสันมี character แต่ว่าบริเวณของมาซอเนี่ยมันมีอะไรที่แบบ
สวยงาม
สวยงามแล้วก็น่าติดตามทำให้ใช้ชีวิตอยู่ได้แบบไม่ได้อึดอัดไม่ได้น่าเบื่อนะ
ใช่ครับ
ใช่ปะเนาะเราเนี่ยจะแบ่งเป็น4โซนที่เราเดินมาอันเมื่อกี้เนี่ยคือสลัมปะเนาะสลัม
ครับ ปอเนาะสลามแล้วก็
อันนี้ปะเนาะบังกะโล
บังกะโลนี่บังกะโลบังกะโลนี่ insert ได้
ครับ แล้วก็ ไกลไปก็เป็นปะเนาะตึก
ทางด้านซ้ายนู่นเป็นปอเนาะตึกจะแยกยังไงอะว่าใครสมควรอยู่สลัมใครสมควรอยู่บังกะโล
จะมีเพื่อนที่เป็นภูมิลำเนาเดียวกัน สมมุติว่าเด็กมาจากท่าอิฐเขาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะถามว่าจะอยู่กับเพื่อนก่อนไหมก็คือ
อ๋อ
จะไปรวมกัน
อ๋อ อ๋อ
เพื่อให้เด็กไม่แตกตื่น
อ๋อพอมาตอนแรกเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้บาล็อกมันก็มองรอชิดีแม่งก็มองแม่งเล่นกูป่าวะเหมือนกับว่าต้อง
ก็คนบ้านเดียวกันไปรวมกัน
บ้านเดียวให้อุ่นใจก่อน
แต่ถ้าใครเก่าก็อยู่ได้ทุกโซนครับ
เนี่ยนะบาล็อกอยู่โซนไหน
ครับผม ผมเข้ามาอยู่โซนนี้ครับ
อ๋อแต่ว่าไปได้ทุกโซน
ครับผม
สมมุติหิวข้าวอยาก กินข้าวโซนนู้น
ก็เดินละเลยบาง
เดินละเลยนะ <laughs> บาล็อกไม่ธรรมดาวะนี่เป็นโซนบังกะโล
จะดูเหมือนบังกะโลที่
ครับผม
อยู่ชายทะเล
อยู่ชายทะเลเลย
จะได้ feel อันนี้เป็นทะเลครับ
ได้ feel
นี่เป็นทะเล
ครับผม
ครับนี่เป็นหัวหน้
อันนี้หัวหน้า
ไหนหัวห
า
มัตอัม
น้าไหน
โซน
หัวหน้าโซนครับ
ไหนหัวหน้าโซนนี่คุมโซน
เดี๋ยวสัมภาษณ์หัวหน้าโซน
นี่ <laughs> กูดูทรงกันหน้าคุมจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนซอยกุ้ม ชื่ออะไรครับเรา
มูฮัมหมัดครับ
ชื่อมูฮัมหมัดแล้วก็คุมโซนนี้คอยเก็บค่าตงคอย ค่าเช่าหรือว่าใครมีอะไรดีอร่อยอร่อยไก่ทอดเนี่ย
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอ
เอาข้าว
เอาข้าวนะขอข้าวอย่างเดียว
ข้าวอย่างเดียว
อัลฮัมดุลิลละใครจะบริจาคข้าวให้กับมาซอก็เฮ้ยขอโซนนี้ก่อนนะอะไรเงี้ยนะได้นะถือว่าเป็นโซนที่ถ้าเป็นทำเลก็เป็นทำเลประมาณพัทยานะ
ใช่
โซนนี้จะผู้มีอิทธิพลเยอะนี่ insert เข้าไปใกล้ได้เลย
นายกเมืองบังกะโล
นี่นายกโซนบังกะโล <laughs> คือผ้าที่มันซักเนี่ยมันต้องซักผ้าที่มันนุ่งด้วยนะเปียกไปครึ่งตัวนะด้วย <laughs> นั่นแหละซักผ้าทีเท่ากับว่าซักผ้าสองผืนนะเนี่ย
เดี๋ยวอาบน้ำต่อเลย
ใช่ครับ
อาบน้ำต่อเลยแล้วอาบน้ำอาบที่ไหนเนี่ย
คนลุยๆก็จะบอกนี้ถ้าเป็นแบบลูกคุณหนูก็จะเป็นฝักบัว
มีน้ำประปาก็มีบ้าง
เหรอก็แล้วแต่อารมณ์อาบน้ำประปาก็ได้หรือใครจะอาบแบบว่า outdoor ก็เชิญแล้วมันลงได้จริงเปล่าวะ
ใช่ ลงได้จริงครับ
ลงได้จริงเห็นนี้เนี่ยคิดว่าสกปรก
เหรอ
แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็สกปรก
ไหนอ่ะ มีกังหันชัยพัฒนาด้วยนะ
เป็นนวัตกรรมของเด็กปะเนาะ
เป็น จริงเหรอทำกันเองเหรอเนี่ย
ทำกันเองครับ
แล้วทำเพื่อที่จะ
ให้น้ำในน้ำมันมีออกซิเจน
มีออกซิเจนเพราะจะได้ลงน้ำได้
เพราะมีปลามีอะไรด้วย
ใช่
ในนี้มีปลาด้วย
ครับ ครับผม
มีปลา
อ๋ออาบน้ำได้ด้วย
ครับผม
อาบน้ำได้
อ๋อ
ล้างได้ด้วยครับ
ล้างได้ด้วย
ยกให้ก็ได้อีกครับ
อัลฮัมดุลิลละ <laughs> มันโดดได้จริงๆเหรอวะไอ้บ่อเนี่ย
ได้
แล้วก็พอเวลาเด็กปอเนาะเนี่ยอาบน้ำรวมๆกันเนี่ยมันก็เป็น 10-20 คนเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ก็อยู่ในเนี่ยนะ
ครับ
โหบัง
อยู่ในนี้เป็นน้ำบารากัส
จริงดิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ
ครับผม
โดดได้จริงนะ
เนี่ย เนี่ย
ทีนี้เราไม่ได้เตรียม
กูเชื่อแล้ว
คือจะอาบน้ำอยู่แล้ว
อาบน้ำอยู่แล้วครับ
นี่เราไม่ได้เตรียมนะเขาจะอาบน้ำอยู่แล้วแล้วพอแล้วเขาพูดเขาหมั่นไส้เราไงไอ้เหี้ยโดดได้ไม่ได้นี่กูโดดให้ดูแม่งเลย
ไม่เตรียม ใช่
โอ้โห ได้จริง
ครับผม
ได้จริงข้างหลังก็เพิ่มแล้ว
ทำดิละพาล็อก ชู2 นิ้วหน่อย นี่ ไม่ได้รู้สึกคันอะไรใช่ไหมพอขึ้นมา
ผื่นเต็มตัวเลย
ฮะก็มีคามาอยู่ที่ห้อง โอเคนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเด็กปอเนาะที่กลางกรุงปอเนาะมะซ้อนะปอเนาะมะซ้อเนี่ยลูกศิษย์เนี่ยถ้ากลับมาดูคลิปเนี่ยเขาจะนึกถึงอดีตเลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างคิดถึงนะ
คิดถึง คิดถึงกันทุกคนนะ
โอ้โห ผมเองยังขนลุกเลยเนี่ยว่าปอเนาะเนี่ยมัน100 ปีแล้วบ่อเนี่ยแม่งคงโดดมาเป็นพันๆคนอะนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย ได้นี่ก็คือบริเวณที่เลี้ยงแพะใช่ไหม
ครับผม
ใช่
บารอกรอชีดีแล้วเรากำลังจะให้ประธานคิมมูฮัมหมัดเนี่ยประธานบังกะโลส่วนบังกะโลเนี่ยไปเอาแพะมาให้ดูว่าประมาณนี้นะแล้วก็จะขายพอเราจะขายก็มาติดต่อเด็กได้เลย
ครับ ใช่ป่ะ ติดต่อได้ใครจะทำอากิกอ
ครับ
แล้วเราใครเชือดอ่ะ
ทำอะไรมีหมด
เรามี service ครบเลย
service คือทั้งเชือด ทั้งสับทั้งอะไรเลยนะเป็นกิจกรรมของเด็กปอเนาะนะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็แพะตัวเนี้ยเขามาสั่งว่าจะทำอากิกอเราก็เชื่อได้เขาถกหนังให้เขาแล้วเราก็ตามไปกินบุญเขาด้วย
ครับผมตามไปกินด้วย
โอเคอัลฮัมดุลิลละแม่บารอกนี่ตัวประมาณนี้นะเครื่องโอ้โหเขายาวนะเนี่ย
ครับ
นี่เป็น พันธุ์ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลียเหรอ จริงป่ะเนี่ย
นี่ข้าวเปียกเลยเพิ่งกินกาแฟเมื่อเช้า
ดูกินกาแฟไปซะ
เขาจุ่มร้อน
เขาจุดน้ำร้อนไงแล้วทั้งหมดนี้ประมาณกี่ตัวเนี่ย
ทั้งหมดนี้ประมาณอยู่บนข้ออีกบนข้อก็จะเป็นแพะแบบมีระดับหน่อย
นี่ อ๋อ
ครับผม
โหที่นี่แบ่งชนชั้นกันนะ
ไม่ใช่
แบบสัตว์อย่างเดียวนะแต่คนคือปกติเหมือนพี่เหมือนน้องครับ
อ๋อเหมือนพี่เหมือนน้องตอนนี้มาซอฮะตุดดีนเนี่ยยังมีความต้องการหรือว่าการบริจาคจากพี่น้องยังไงบ้างลองอธิบายให้ฟังหน่อย
บริจาค เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเนื่องจากนักเรียนเราเยอะขึ้นทุกปี
ครับ
มันก็ทำให้ปะเนาะไม่พอ เราก็ทำปะเนาะใหม่แล้วก็ยังเต็มอยู่
เต็มอยู่
ใช่ครับผม
ครับผมก็เลยล่าสุดเนี่ยคือเราไปซื้อที่เพิ่ม
ยังต้องชานใช้หนี้เขาอยู่
ต้องการเงินที่จะไปใช้หนี้
ก็พี่น้องมุสลิมคนใดที่สนใจที่จะทำวะกัฟอันนี้คือเป็นอะไรนะเขาเรียกซอดะกอฮ์ยาริยะห์
ครับ ยาลียา
คือทำไปแล้วก็ตลอดไปเลยนะ
ใช่
ตาไปอยู่ในกุโบร์ก็ยัง
ติดตามไปอยู่ก็ยังตามไปอยู่นะ
อยู่เหมือนเดิม
ครับ
ก็สนับสนุนให้ทำนะต้องเห็นใจบารอกกับรอชีดีด้วยทุกวันนี้บารอกนอนอยู่ในเล้าแพะแล้วใช่ไหม
ครับผมเพราะว่าที่นอนไม่มีแล้วครับ
ที่
ครับแคบครับ
ครับแคบโอเค
น้ำท่วมเลย
โอเควันนี้ก็พอสังเขปนะสำหรับมะซอฮะตุดดีนเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฝากด้วยนะรอชีดีบูบารอก
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
โอเคครับผมสังคมทั่วๆไปของแวดวงมุสลิมเนี่ยเขาตีตราเด็กปอเนาะว่าเป็นเด็กที่พ่อแม่ไม่ได้มีที่หรือว่ามีทางให้ไปก็เลยส่งมาให้บาบอดูหรือว่ามาส่งให้ครูใหญ่ดูผมมองอีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่พวกท่านคิดเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเพราะว่าเด็กปอเนาะเนี่ยผมมองจากสายตาบารอกหรือว่ารอชีดีหรือว่าหลายๆคนเนี่ยเขามีความหวังนะมีความหวังที่จะมีจุดยืนในการทำงานเกี่ยวกับศาสนานั่นคือความหวังของเขาส่วนที่ว่าเขาจะไปถึงเป้าหมายของเขาหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นการเดินทางของเด็กปอเนาะชีวิตบริบทความเป็นอยู่เนี่ยจะหล่อหลอมให้เขาเป็นคนดีของสังคมเนี่ยผมว่าถ้า
ครับผม
100% เนี่ยสัก 10% เท่านั้นแหละที่จะทำให้เด็กปอเนาะเนี่ยผิดทางได้มันไม่เกี่ยวหรอกที่ว่าคุณจะส่งไปเรียนที่ไหนแล้วได้อะไรแต่ณเวลาเนี่ยเขาอยู่กับศาสนาอยู่กับอิสลามของเราเนี่ยก็คาดหวังได้เลยว่าเขาต้องเป็นคนดีของสังคมทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอินชาอัลลอฮ์